ตอนนี้นะคะ look ha กลับมากับ การเล่นเหรียญ Airdrop นะ ตัวนี้จะเป็นการ แจกเหรียญ 10 JULIEN นะคะ เหรียญหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเนี่ย อันนี้จะเป็น เหรียญหนึ่งเท่ากับ 1 US นะเขาบอกมานะคะ อันนี้คือแปลมาแล้วนะ1 JULIEN Token เท่ากับ $1 นะคะ ไปดูวิธีการ เล่นเหรียญนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ วิธีการเล่นเหรียญของมันเนี่ย ก็เดี๋ยวจะบอกตามทีละขั้นตอนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับในการที่ว่า แยกกระเป๋าเหรียญหรือว่าป้องกันเหรียญของตัวเองที่มีอยู่ในกระเป๋านะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเหรียญอันเนี้ยจะเป็นตัว scam หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวดูดเหรียญหรือเปล่านะคะหนึ่งนะคะ เข้ามาเมื่อกดลิงก์ข้างล่างของ look ha หรือว่ากดลิงก์ของเพื่อนเนี่ย เข้ามากดตรง Join Airdrop ตรงด้านล่างนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เดี๋ยวโตวิ่งๆนะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะ กดซ้ำ มันจะให้กรอก อักษรตามนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองไม่รู้เรื่องเนี่ย เราสามารถกดใหม่ได้นะคะ พิมพ์ติดกันนะคะ ถ้าถูกเนี่ย มันจะขึ้นว่าติ๊กถูกอย่างนี้นะคะ ถ้าเรากรอกถูกนะ เสร็จแล้วมันจะบอกว่าตรงนี้เลย ก็คือ ให้กด ไปที่ Join Telegram นะคะ Channel นะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ตอนนี้ลูกค้ากดไปละ ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า Join แล้วกด Join ลงไปนะคะ เสร็จกลับมาที่หน้าเดิมนะ 2 เข้ามากด forward Twitter นะคะ หมายถึงกดติดตามของเจ้าตัวเพจ Twitter เขานะ กด forward ตรงนี้ลูกค้ากดไปแล้วนะคะ เห็นไหมคำว่า forward ติดตามไปแล้วนะคะ กลับเข้าไปที่หน้าเดิมนะ มากดที่ start อีกทีนะคะ เดี๋ยวมันจะให้ไป เขาเรียกว่า นี่นะ กดที่ start อีกทีนะคะ เข้าไปกดจอย Julien อีกทีนะ อันเดียวกันหรือเปล่า เพื่อ มั่นใจนะ กดกลับเข้ามานะคะ แล้วกด forward เอา Twitter นะคะ retweet นะคะ แล้วก็แท็กเพื่อนอีก3คน เดี๋ยวมาดูวิธีการแท็กนะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้กด done นะ วันนั้นลูกค้าอ่านเป็น done นะ ขออภัย ถ้าอ่านผิดนะคะ ไม่ต้องมาแย้งมานะคะ บางคนก็เป็นอะไรไม่รู้ก็ชอบแย้งจังตรงนู้นตรงนี้นะ โอเค นี่นะคะ เมื่อมาถึงหน้าเนี้ย เขาบอกว่าทำยังไงนะ บางคนก็ลูกค้าก็เพิ่งเล่นแล้วก็ลองศึกษาดูนะคะ กดเข้ามาอย่างนี้นะ กดถูกใจเขาด้วยนะคะ กดถูกใจตรงนี้ แล้วก็มากด รีทวิตนะคะ ตรงนี้นะคะ กดรีทวิตแป๊บหนึ่งนะ กดรีทวิต กดแท็กเพื่อน3คนนะคะ ก็พยายามเลือกเพื่อนที่เขาเล่นด้วยนะคะ หรือเพื่อนที่รู้จักที่ร่วมเล่นกับเรานะ เดี๋ยวจะเลือกเพื่อนนะคะ หลักๆเลย ที่รู้จักนะคะ ที่นึกออกแล้วกันอะ ก็จะเป็น เพื่อนในกลุ่มของคุณโดมนะคะ ที่จะแลกเปลี่ยน Twitter เพื่อในการแท็กกันนะ แท็กเสร็จแล้วนะคะ กด ทวิตลงไปนะคะ อันนี้ลูกค้าทำไปแล้วนะ แต่ ลูกค้ามาทำให้ดูอีกรอบนะคะ กดกลับนะ เมื่อเสร็จแล้ว ก็กด คำว่าดันลงไปนะคะ สีเขียว อ๋อ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ ต่อไปเขาพอกดดันเสร็จแล้วเขาบอกให้กดชื่อ Twitter ของเรานะคะ ชื่อ Twitter ที่เราใช้นะ กด คลิปนี้อาจจะยาวนะคะ แต่ว่าทำให้ดูเลยว่าสมัครยังไง กดชื่อลงไปนะคะ ให้กดที่อยู่ของกระเป๋าเหรียญตัวนี้นะคะ คือเราต้องไป add เหรียญก่อนนะ เดี๋ยวกลับไปขั้นตอนในการ add เหรียญนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการ add เหรียญ Julien นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ เดี๋ยว จะบอกเคล็ดลับนะคะ การแยกกระเป๋าเหรียญ ถ้าเรามีอย่างเงี้ย เราสามารถแยกกระเป๋าเหรียญแต่ละเหรียญได้เพื่อกัน scam หรือว่าการที่มาแฮ็กเหรียญอื่นของเรานะคะ โดยกดมาตรงขีด3ขีดนะ มาตรงเนี้ย เห็นไหม แล้วมากดตรงนี้นะคะ create new account นะคะ ตรงนี้แต่ลูกค้าจะไม่ทำเพิ่มนะทีนี้ สาธิตให้น้องในกลุ่มดูนะคะ กดตรงนี้เลยนะ แต่ลบออกยังไง <laughs> ลูกค้าขอไปศึกษาก่อนนะว่า มันเยอะเกินละ เดี๋ยวจะลูกค้ากลับไปที่เหรียญที่ add ไว้แล้วนะคะ นี่นะลูกค้า add ไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการ add เหรียญนะคะ กลับเข้าไปลบเหรียญให้ใหม่นะ ลบเหรียญเก่าก่อนนะคะ กดเข้าไปใหม่ ตรงนี้ก็เป็นอีโทเรียมนะ ถ้ามันขึ้นถูกเนี่ย เหรียญถูกเนี่ย ที่อยู่กระเป๋าถูกเนี่ย มันจะขึ้นตัวนี้เลยนะคำว่า Julien ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์มีเลขเรียบร้อยนะ แต่ถ้าพลาดหรือว่าไม่ใช่เนี่ย มันจะขึ้นตัวแดงนะคะ คือไม่สามารถ add เหรียญได้นะคะ กด import เหรียญนะ รอขึ้นมาสักพักนะคะ แป๊บนึง อันนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วเรามาใส่ที่อยู่กระเป๋า เรากดเข้าไปที่เหรียญตัวนี้นะ เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ เข้าไป copy ที่อยู่นะ จนขึ้นว่า copy clipboard นะคะ มันไม่ copy ให้เราสิ แป๊บนึงนะ copy แล้ว เมื่อกดที่อยู่กระเป๋าเหรียญเสร็จแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เขาให้ใส่ที่อยู่กระเป๋าเหรียญนะ แต่ลูกค้าอย่าขอปิดตรงนี้นะนิดนึง นี่นะคะ แอดเหรียญไปแล้วนะ ก็มากดตรงนี้นะคะ Status นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเลยตรงนี้ว่า thank you นะคะ คุณได้รับ 10 เหรียญนะ แล้วก็ มีเพื่อนอยู่ 18 คนนะคะ ชวนได้ 18 อ๋อ โทษค่ะ มีเพื่อนชวนได้อยู่ 9 คนนะคะ ตรงนี้นะ reference นะคะ ก็จะได้เหรียญเพิ่มอีก 18 Julien นะคะ แล้วก็จะถอนได้วันไหนเอ่ย ก็ถอนได้วันที่ 9 นะ เริ่มแรกที่ลูกค้าบอกไปนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากลองเล่น Airdrop ดูนะ กดลิงก์ของลูกค้าได้นะคะ ก็อย่าลืมแยกกระเป๋าเหรียญแบบที่ลูกค้าบอกนะ โอเค คลิปนี้อาจจะนานหน่อย ก็อยากให้ละเอียดกันนะ หมายถึงว่าสอนให้ละเอียดนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ